เอ้ย
นี่ตรงนี้ ปิดปิดหลบไม่ปิดหลบไม่ไอ้โกงไปเลยก่อน นี่ทำไมโกงมันนานเนี่ยโกงมันนิดเดียวนี่ เขากันนะ นี่โกงมันนิดเดียวนะโกงมันนี้มาอีกเดียวนี่ไม่ต้อง อย่าก้มวัดลงไปเลย ไปไหนวัดลงไปนะวัดลงไป วัดลงไปก่อนเลยไอ้โกงลงไปวัดลงไปนะ จึงก็จับไปนู่นแล้ว
เนี่ย
ไอ้นี่จับลงไปก่อน
อ๋อ
หลบก่อนนะ กูดังไม้นี่เดียว เฮ้ยไปเมื่อมึง นี่วัดลงนี่เดี๋ยวก็ไปนี่เลยนี่วัดลงมานั่นเลยไม่ต้องมาโกง เอาวัดลงไป อันนี้ไอ้เที่ยวนั่นได้แล้วเอาวัดไปนู่นวัดขึ้นมา พอ ได้แล้ว อันนี้อัน อยู่มัน อันตอนเป็นวัดอันต้องคูเลยต้องคูเลยมั้ย หืม
หืม
ตอนอันไปดูว่าต้องคูเลยไหมได้ไหม เนี่ยตอนนี้อันอยู่มานี่
เอ๊ะ
หืม